สวัสดีครับตอนนี้คือเส้นทางที่เราจะไป ไหว้พระธาตุศรีโคตรบูรณ์ แต่จะเป็นการไหว้ที่ฝั่งไทยนะครับ มันเป็นถนนริม ริมฝั่งแม่น้ำโขง อันนี้เป็นถนนที่สร้างใหม่ ถ้าเราขับไปเรื่อยๆนะครับมันจะมี พระธาตุศรีโคตรบูรณ์ อยู่ตรงฝั่งสปป.ลาว เราจะไหว้อยู่ฝั่งไทยนะครับ เป็นการไหว้พระธาตุศรีโคตรบูรณ์อยู่ฝั่งไทย เดี๋ยวอีกอึดใจหนึ่งก็จะถึงแล้วนะครับ ถ้าเรามองไป ตรงนู้นนะครับไกลๆเราจะมองเห็นพระธาตุศรีโคตรบูรณ์นะครับตรงนู้นนะครับมา ไกลๆนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ใครที่มาเที่ยวจังหวัดนครพนมก็ ถ้ามาช่วงตอนกลางวันนะครับรถก็จะขับลงได้แต่ถ้าหลังจาก สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปเขาก็จะปิดประตูนะครับไม่ให้รถไม่ให้รถวิ่งผ่านเพราะว่าถนนตรงที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ เขาจะเอาไว้ให้ คนที่จะมาออกกำลังกายตอนเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานหรือว่ามาวิ่งจ็อกกิ้งตอนเย็น เราก็จะมาวิ่งก็จะใช้ถนนเส้นนี้นะครับ รถยนต์ก็เลยไม่อนุญาตให้ลงมาวิ่ง ก็จะวิ่งได้ก็คือมาช่วงมาตอนกลางวัน อ่าตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ ถ้า อ่าเรามองไปตรงนู้นนะครับ อ่าเราก็จะมองเห็นนะครับไกลๆ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว มาช่วง ค่ำๆนะครับคนไหนที่มีเวลาก็มาเช่าจักรยานปั่นก็จะมีร้านให้ให้เช่าจักรยานแล้วมาปั่นนะครับ ถ้าตอนเย็นๆนี้บรรยากาศก็จะดีกว่านี้ บรรยากาศสวยกว่านี้ครับอากาศเย็นสบายสดชื่น นะครับ อันนี้คือนครพนมครับ เป็นการไหว้แบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องข้ามฝั่งไปที่สปป.ลาวเราก็จะไหว้ที่ฝั่งไทยนะครับ เมื่อช่วง ตอนที่น้ำมันเยอะๆนะครับน้ำหลากพี่โตโน่พาคินก็มาไหว้ก็มาไหว้ที่นี่นะครับก็มาก็มาเวลาตอนตอนที่จะข้ามฝั่งไป ทางพระธาตุศรีโคตรบูรณ์ก็ก็มาขึ้นก็มาก็มาขึ้นตรงนี้นะครับมาข้ามตรงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้นะครับมันเป็นช่วงที่แม่น้ำโขงค่อนข้างแคบนิดนึง พี่โตโน่ก็จะมาไหว้ตรงนี้นะครับมาไหว้ข้ามตรงนี้แล้วก็ไปทำกิจกรรมที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับตามที่เราเห็นในในคลิปของ ไหว้ข้ามโขงของพี่โตโน่นะครับ อันนี้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อน ถ้าเรามาเห็นของจริงนะครับ เราจะมองไปมันก็ มันไม่ได้ไกลนะครับ ใกล้ๆเองนะครับ อ่า ใกล้ๆเอง ใกล้จนพี่โตโน่ว่ายข้ามได้สบายๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกมา อันนี้พี่โตโน่เขาฝึกมาเขาเป็นนักกีฬาเขาร่างกายเขาก็แข็งแรงเขาก็จะว่ายข้ามได้นะครับ อันนี้ผมจะจอดรถเลยนะครับ นี่เลยบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขง อ่า เดี๋ยวเราจะลงรถเลยนะครับ อ่าลงรถแบบเรียวๆเลยเราไม่ไม่ตัดต่อนะครับ อ่าไปเด็กๆลง อ่า
โอเคได้ลบ
อ่าอันนี้นะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่เรามองเห็นตรงนู้น เป็นพระธาตุศรีโคตรบูรณ์นะครับ ในประวัติพระธาตุศรีโคตรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นประวัติความเป็นมามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับแม่น้ำโขงริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ อ่าถ้าเรามองไปทางนู้นนะครับ ถนนก็กำลังก่อสร้างต่อนะครับเขากำลังทำ ก่อสร้างต่อ อ่า แต่นี้ยังไม่เสร็จนะครับ ถนนมันก็จะไปสิ้นสุดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปเราก็จะกลับรถนะครับ อ่าอันนี้ให้ดูบรรยากาศริมแม่น้ำโขง นี่นะครับ อ่าตอนนี้แม่น้ำโขงนะครับ อ่าวันนี้เป็นช่วงใกล้ๆเดือน อ่าใกล้ๆสงกรานต์นะครับ ตอนนี้แม่น้ำแม่น้ำโขงสวยมากนะครับ สีออกสีฟ้าๆนะครับ สวยมากนะครับ นี่ ตรงนู้นนะครับ พระธาตุศรีโคตรบูรณ์นะครับ มันมีประวัติมายาวนานนะครับสองฝั่ง อ่าเดี๋ยวผมจะมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อี พี ต่อไป เนาะวันนี้เรามาไหว้แบบ ไหว้แบบเรียวๆนะไหว้แบบไม่ต้องข้ามฝั่ง เราจะไหว้ตรงฝั่งไทยนะครับ เห็นไหมครับ เราจะมองเห็นใกล้ๆนะครับ นิดเดียวเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผมซูมให้ดู นี่ นี่นะครับ มันไม่ได้ไกลมันไม่ได้ไกลเลยนะครับ เรามองเห็นชัดเจนมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวคนไหนที่มีเวลาเดี๋ยวค่อยมาเที่ยวนะครับแม่น้ำนครพนมสวยมากนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งทางในเมืองนะครับ ในเมืองถ้ามาก็มาเลี้ยวตรงโรงแรมฟอร์จูนนะครับฟอร์จูนแล้วก็เลี้ยวลงมา หรือว่ามาถึงหน้าโรงแรมฟอร์จูนถ้าถ้าไม่รู้จักเส้นทางก็ถามคนแถวนี้ก็รู้นะครับ ว่าเส้นทางลงไป อ่า ไหว้พระธาตุศรีโคตรบูรณ์ไปทางไหนนะครับเขาก็จะชี้บอกนะครับ คนแถวนั้นถาม อ่าสามล้อรับจ้างถามวินมอไซค์แถวนั้นก็ได้ครับแถวหน้าโรงแรม อ่าโอเคครับ
ไม่ก็เปิด Google Map
เดี๋ยวเจอกันนะครับ